สวัสดีครับ ผมดรพีรพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Life Talk นะครับ Happy Growth นะครับ สนับสนุนโดยสสสนะครับ รายการนี้จริงๆ วัตถุประสงค์เราต้องการมาพูดคุยนะครับ เชิญผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน รวมถึงHR ของแต่ละองค์กร มาคุยกันในเรื่องของการดูแลสุขภาวะทางปัญญานะครับ ของคนทำงานนะฮะ และวันนี้เองนะครับ ก็ประเดิมด้วยตอนแรกนะครับ ก็ต้องเปิดตัวด้วยสุขภาวะทางปัญญาของคนในวัยทำงานนั่นเองนะฮะวันนี้ผมมีแขกรับเชิญทั้งสองท่าน ซึ่งมารอพร้อมที่จะพูดคุยกับเราอยู่แล้วนะครับ ท่านแรกนะครับ อาจารย์เอเชีย ดร.สรยุทธ รัตนพจนาถนะครับ จากธนาคารจิตอาสานะครับ ส่วนท่านที่สองนะครับ เป็นตัวแทนจากฝ่ายบุคคลเลยนะฮะ ก็คุณหนูสิรินภาสถาพรวจนานะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคลจากสสสนั่นเองครับผม สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับดรพีสวัสดีครับพี่หนู
ครับ ครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะฮะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนะครับในที่ทำงานเนี่ยเป็นประเด็นที่ผมว่ายิ่งใหญ่มาก เพราะว่าข้อมูลที่ผมเห็นนะครับ ตั้งแต่ระดับโลกระดับองค์กร หรือระดับบุคคลเนี่ยแนวโน้มเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆเลยนะฮะจากข้อมูลล่าสุดไม่ว่าจะเป็นจากแกลลอปเอง หรือว่าจะเป็น Harvard Business School ก็ดีนะครับ ก็บอกตรงกันเลยว่าโควิดเนี่ยเป็นการซ้ำเติมด้วยซ้ำเขาเรียกว่าสภาพจิตใจพี่ๆน้องๆของคนทำงานเนี่ยก็มีแนวโน้มที่แย่ลงผลที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Employee Engagement Survey ก็ต่ำลงด้วย แต่ว่าวันนี้ในบริบทของบ้านเราเนี่ย ผมว่าน่าจะมีอะไรที่อาจจะไม่เหมือนภาพที่เราเห็นในต่างประเทศ ก็เลยอาจจะต้องมาพูดคุยกันก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในแง่ของ pain point ต่างๆ ปัญหาของคนทำงานนะครับ หรือว่าเทรนด์ในเรื่องของสุขภาวะทางปัญญาเนี่ย ที่ทางทั้งอาจารย์เอเชียเห็นหรือแม้กระทั่งคุณหนูเห็นเนี่ยเป็นยังไงบ้างงั้นผมขอเริ่มต้นที่อาจารย์เอเชียก่อนเลยแล้วกันว่าอยากให้อาจารย์ปูพื้นให้เราเห็นนิดนึงว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเราเป็นยังไงนะฮะ
ตอนนี้สถานการณ์บ้านเราเนี่ยผมว่าท้าทายไปหมดเลยนะครับ จิ้มไปตรงไหนเนี่ยเจอแต่คนบ่น
ครับ
เจ <laughs> อแต่ปัญหาเต็มไปหมดเลย
นั่นแหละฮะ
ใช่ไหมฮะครับ คือตอนโควิดมาแรกๆเลยเนี่ยแล้วก็ไปมาที่เมืองจีนใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็จะบอกเลยว่าอ๋อเนี่ยอัตราการหย่าร้างของคนในเมืองจีนมันสูงมากเลยเนาะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนก็ไปทำงานเจอกันแป๊บเดียวครับใช่ไหมครับเจอกันตอนเช้าตอนกลางวันไปทำงานกลับมาเจอกันตอนเย็นหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับแต่พอ
อืม ฮะ ครับ
work from home ปุ๊บเนี่ยต้องมาอยู่ด้วยกันยาวๆเนี่ยก็อยู่กันยากนะครับไม่ค่อยมีสเปซพื้นที่ส่วนตัวกันก็หย่าร้างกันเยอะอันนี้ครับหรือว่าแล้วจริงๆมันก็ไม่ใช่เฉพาะคู่แฟนกันอย่างเดียวใช่ไหมครับบางคนก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยเนาะนะครับบางคนก็ดูแลลูกนะครับไหนจะพอ
อืม
work from home น้องๆนักศึกษานักเรียนก็ อะไรนะเรียน from home อีกใช่ไหมครับก็ต้องทำการบ้านสอนการบ้านไปทำงานไป
ใช่ครับ
ไลน์ก็ต้องดู Facebook Messenger ก็ต้องตอบอะไรเงี้ยโอ้มันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับหลายคนก็ เคยที่มีพื้นที่ที่ได้ไปออกกำลังกายออกไปวิ่งออกไป ยิมไปอะไรเงี้ยครับพอยิมไปไม่ได้เนี่ยก็ห่อเหี่ยวนะครับแต่เดินได้ release พลังงานได้เปลี่ยนพื้นที่ได้เปลี่ยน
ครับ
feel ได้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยหนึ่ง ก็ยากเลยครับตอนนี้มันเลยเยอะไปหมดเลย ครับทั้งอันนี้พูดถึง setting ทั่วๆไปก่อนเนาะมันยังมีอีกหลายประเด็นมากเลยช่างเช่น
ครับ
เวลาทำงานแล้วมันมี generation gap ใช่ไหมครับคือ
ครับ
ความท้าทายในวัยเดียวกันก็อย่างหนึ่งละ ท้าทายกับวัยต่างกันเนี่ยมันก็ยากไปคนละแบบเนาะคือทั้งหมดเนี่ยทั้งทุกคนเนี่ยในบริษัทอาจจะมีเป้าไปที่เดียวกันน่ะก็คืออยากจะให้บริษัทประสบความสำเร็จตัวเองอยากมีความมั่นคงใช่ไหมครับอยากจะมีทั้ง
อืม
job satisfaction เนาะแล้วก็มี job security ต่างๆด้วยเนาะ
อืม
employer ก็อยากได้ employee engagement ใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้าสิ่งเหล่านี้พอมันมีแกปที่มันมีโลกทัศน์ที่มันไม่เหมือนกันน่ะแม้ว่าเป้าไกลๆจะเป้าเดียวกันแต่ว่ามันยากอะแล้วพอการสื่อสารความสามารถในการสื่อสาร
ครับ
มีเครื่องไม้เครื่องมือกันค่อนข้างจำกัดเนาะเพราะว่าในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยไม่ค่อยได้ให้เครื่องไม้เครื่องมือแบบพวกสิ่งที่เรียกว่า soft skill เนาะแบบนี้มาเนี่ยมันเลยยากกันไปหมดเลยฮะจริงครับ
อืม ครับ เดี๋ยวเรามาฟัง ตัวแทนจากทางสสสซึ่งเป็นHR ดีกว่านะครับคุณหนูนะฮะว่าแหมองค์กรเราเนี่ยภารกิจสำคัญก็คือขับเคลื่อนเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องของการพัฒนาสุขภาวะทางปัญญาของคนทั่วไปรวมถึงคนทำงานเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าภายในสสสเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ในส่วนของสสสนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่อาจารย์เอเชียได้เรียนไว้อะค่ะว่า
ครับ
สสสก็เป็นองค์กรที่สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพใช่ไหมคะแล้วสุขภาพที่ว่าเนี่ยคือเป็นสุขภาพหรือว่าสุขภาวะองค์รวมก็คือทั้ง4 มิตินะคะ
อืม ครับ
ทั้งกายใจสังคมและปัญญาเพราะฉะนั้นน่ะในส่วนของคนที่ทำงานสสสเองอะค่ะตรงในเรื่องของสุขภาวะทางสุขภาวะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นต้องเป็น DNA ของคนสสสค่ะคือเราจะต้องมีความใส่ใจนะคะในเรื่องของสุขภาพก็คือสุขภาวะทั้ง4มิตินะคะแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
เราเรียกว่าเป็น public mind นะคะหรือว่าจิตสาธารณะนะคะที่เราจะต้องมีนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนที่ในเนื้อในตัวของคนสสสเนี่ยเราก็จะต้องพยายามพัฒนานะคะใน2เรื่องนี้นะคะผ่านกระบวนการต่างๆนะคะโดยสสสเองนะเราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการดูแลและพัฒนาพนักงานนะคะให้มีศักยภาพนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องทำงานอย่างมีความสุขนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในการที่จะร่วมกันนะคะขับเคลื่อนองค์กรนะคะให้ได้ตามพันธกิจของสสสอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่สสสเราพยายามมุ่งเน้นมาตลอดนะคะโดยในส่วนของ
ครับ ครับ อืม
การทำงานเนี่ยก็จะผ่านในระบบต่างๆนะคะเราพยายามที่จะมุ่งให้เกิดการมีระบบเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะในมิติต่างๆเนี่ยให้มีประสิทธิภาพนะคะเพื่อที่จะตอบสนอง ต่อการทำงานนะคะแล้วก็ตอบสนองต่อการใช้ชีวิตของพนักงานนะคะ
อืม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาเองเนี่ยนอกจากจะพัฒนาในเชิงของ ศักยภาพในเรื่องของความเชี่ยวชาญในงานแล้วก็จะต้องพัฒนาในเรื่องของ พูดในภาษา HR ก็คือ soft skill นะคะเพราะว่าสสเองเราทำงานกับ
ครับ
กลุ่มคนที่หลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นโดยมิติของ soft skill การที่เราจะต้อง เข้าใจตนเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ
โอ้ครับ
รวมถึงในเรื่องของการที่จะต้องสร้างสุขภาวะ ให้สสสเนี่ยเป็นองค์กรสุขภาวะนะคะในเมื่อเราทำงานกับพยายามไปส่งเสริมหน่วยงานอื่นๆนะคะให้มีเป็นองค์กรสุขภาวะสสสเองเราก็จะต้องสร้างความเข้มแข็งจากภายในนะคะ
ครับ
สร้างในส่วนที่เป็นองค์กรสุขภาวะผ่าน การกิจกรรมนะคะแล้วก็ในเรื่องของการปรับ ทั้งเรื่องของ mindset นะคะการมีกิจกรรมที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมนะคะสร้างบรรยากาศที่ให้เอื้อต่อให้พนักงานเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการต่างๆค่ะขององค์กรนะคะค่ะ
อืม โอ้โฮขอบคุณคุณหนูมากเลยแสดงว่าในบทบาทของการทำงานของ ด้านคนเนี่ยยุคนี้เนี่ยเราคงจะมาทำแบบเดิมคงไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ความซับซ้อนก็มีเยอะแล้วอย่างช่วง
ค่ะ
work from home หรือว่าช่วงโควิดที่ผ่านมามีกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับที่
ค่ะ
ดูแลพนักงานหรือว่าช่วยเหลือพนักงานให้สามารถเพราะช่วงนั้นก็ทุกคนก็มีปัญหาทางสุขภาวะจิตนะ
ค่ะ ใช่
เออทำไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ คือปีที่แล้วเนี่ย คือถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะดูแลพนักงานนะคะโดยเฉพาะมิติทางด้านของทางด้านของ
ครับ
สุขภาวะเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเรื่องสุขภาวะทางปัญญานะคะแต่ว่าเพราะว่าเรามองว่าตรงนี้เป็นฐานเลยของการสร้าง
ครับ
ในมิติเรื่องอื่นๆที่ตามมานะคะ
ครับ
ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ได้ทำงานร่วมกับเครือข่ายของธนาคารจิตอาสานะคะในเรื่องของการทำโครงการ
ครับ
Spiritual Journey นะคะ
ครับ
Spiritual Journey ก็คือ เราได้มีการสำรวจนะคะภาวะ ของพนักงานเองอะค่ะเราพบว่าพนักงานเราเองเนี่ยจากสถานการณ์โควิดเนี่ยซึ่งสสเองเราก็มี
ครับ
work from home นะคะ
ครับ
จากภาวะโควิดเองเนี่ยเราพบว่าพนักงานเนี่ยก็มีสภาวะที่ทั้ง burn out นะคะทั้งรู้สึกว่า
อืม
ขาดเป้าหมายในชีวิตนะคะทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์การทำงานเป็นทีมต่างๆนะคะตรงในส่วนนี้เนี่ยเราพบว่าจากปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเราก็ได้ลองหารือกับทางเครือข่ายนะคะโดยการทำงานร่วมกันกับ ทั้งเครือข่าย ทางด้านสุขภาวะทางปัญญาแล้วก็สำนักสนับสนุนการสร้างสุขภาวะนะคะ สื่อและสุขภาวะทางปัญญาซึ่งเป็นสำนักที่เป็นหน่วยงานภายในสสสที่ดูแลทางด้านเรื่องสุขภาวะทางปัญญาค่ะเรา เราก็เลยลองทดลองนะคะจากข้อมูลที่เราเก็บข้อมูลมาของพนักงานเนี่ยเราลองเอาเครื่องมือที่ทางเครือข่ายเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมันเป็นเครื่องมือเรื่องของด้านสุขภาวะทางปัญญาค่ะ เอามาทดลองใช้ภายในสสสนะคะ
ครับ
โดยที่เราให้พนักงานเนี่ยมีการโหวตกันว่าจากปัญหาของเขาเนี่ยเขาอยากจะใช้เครื่องมือไหนนะคะในการที่จะมาพัฒนาเรื่องของทางด้านสุขภาวะทางปัญญาของตัวเองนะคะ
ครับ
จากผลการโหวตเนี่ยเราก็ ทำกิจกรรมนะคะมี8กิจกรรมยกตัวอย่างเช่น เรื่องของ การฟังนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการฟังด้วยใจนะคะเรื่องของ มีโครงการมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดดอกไม้นะคะจัดดอกไม้จัดใจทั้งในเรื่องของการพบกิจกรรมพบเพื่อนใจนะคะเอาคนที่อาจจะมี
อ๋อ
ในปีที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็เอาจากเรื่องของสถานการณ์โควิดนี่แหละค่ะเอามาเป็นประเด็นการพูดคุยกันเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะพบกับเรื่องของการสูญเสียต่างๆนะคะก็เหมือนกับว่าได้มีการมา
ครับ อืม
พูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะเพื่อที่จะรับฟัง ประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะเรามีกิจกรรมเรื่องขวัญพักตระหนักรู้นะคะเป็นการที่จะทำให้
ครับ
ได้ มีพนักงานเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาในเรื่องของการสำรวจภายในของตัวเองนะคะเรื่องของการดูหนังฟังหัวใจอันนี้ก็เป็นกับเอาคนมาดูหนังร่วมกันแล้วก็มาแชร์กันนะคะซึ่งกิจกรรมพวกนี้มันมีความหลากหลายที่พนักงานเนี่ยสามารถที่จะเลือกให้ตรงกับจริตหรือว่าความสนใจของเขาได้นะคะในส่วนนี้เองเนี่ย
ครับ อืม
เราพบว่าจากปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำโครงการนี้เราก็พนักงานกว่าครึ่งหนึ่งขององค์กรที่มาเข้าร่วมเนี่ยได้รับ ในส่วนที่เป็นผลที่ได้มาเนี่ยทำให้เขารู้จักที่จะมีเครื่องมือต่างๆเข้ามาใช้ในการที่จะดูแลจิตใจของตัวเองอันนี้คือได้ ทุกพนักงานเนี่ยสะท้อนตรงในจุดนี้มากเลยอะค่ะแล้วก็ทำให้เขาสามารถเอาเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้ในการที่จะ
อืม
ดูแลชีวิตประจำวันของเขาทั้งในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวได้เป็นอย่างดีนะคะค่ะ
โอ้ดีดีมากเลยครับก็คือผมชอบที่คุณหนูเล่าให้ฟังผมว่าพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมรับฟังเราอยู่เนี่ยน่าจะมองมุมนี้เหมือนกันนะครับว่าปัญหาเนี้ยมันมีผลต่อ สุขภาพการทำงาน productivity ของพี่ๆน้องๆคนทำงานอยู่แล้วแหละถ้าเขาจิตใจหวั่นไหวหรือมีปัญหา burn out หรือว่ามีปัญหาทางสุขภาพจิตอย่างเงี้ยผมว่ามันกระทบกับงานอยู่แล้วแหละถ้าเกิดว่าองค์กรนะดูตัวอย่างของสสสก็ได้หรือว่าจะขอไปดูงานผมว่าทางนี้ก็ยินดีนะครับหลายๆกิจกรรมเนี่ยผมเองก็มีส่วนเข้าไปร่วมด้วยอย่างดูหนังนะดูหนังฟังใจอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกดูเหมือนเป็นกิจกรรมไม่ได้มีอะไรนะครับแต่หลังจากที่ ทำกิจกรรมร่วมกันกับพนักงานของทางสสสแล้วเนี่ยเราเห็นเลยว่าเฮ้ยมีมุมมองดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยอย่างหนังที่เราเลือกไปดูเนี่ยก็เป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานกับคนต่างวัยปรากฏว่าทางออกของการทำงานกับคนต่างวัยก็เกิดขึ้นเอง จากคนที่ได้ร่วมดูหนังนั่นแหละเราไม่จำเป็นต้องไปสอนว่าต้องทำงานยังไงเลยแต่ว่าคนที่ได้ดูหนังอะเขาสามารถสะท้อนออกมาให้เห็นได้ว่าอ๋อนี่แหละคือวิธีการที่สามารถทำให้คนน่ะ ที่อยู่ในวัยที่แตกต่างกัน หรือความคิดเห็นต่างกันสามารถร่วมงานต่อไปด้วยกันได้
อย่างที่ดร.พีพูดเนี่ยใช่เลยว่า คนนะครับทุกคนอยากจะเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
ทุกคนอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นทุกคนอยากจะเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น
ครับ
แต่คนไม่ชอบให้ใครมาบอกให้ตัวเองเปลี่ยน
โอ้ใช่เลยครับ
คนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับแต่เขาอยากจะเปลี่ยนเองในจังหวะย่างก้าวของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับโดยอย่างตัวอย่างเช่นอย่างดูหนังที่ดร.พีพูดถึงนะครับมันเป็นการพูดถึงคนอื่นบุคคลที่สามหรือไม่ก็ให้คนอื่นสะท้อนน่ะ
ครับ ครับ
แล้วพอมาเห็นตัวอย่างว่าอ๋อมันดีแบบนี้มันเป็นแบบนี้ได้เขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนผมเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นศาสตร์และศิลป์ของชาว
ครับ ครับ
HR เนาะที่แทนที่จะ
ครับ
ไปบอกให้เปลี่ยนตรงๆอ่ะมันต้องจัดเงื่อนไขสิ่งแวดล้อมให้เป็นให้เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงเป็นหลักแต่ก่อนอ่ะเรามักจะแบ่งโลกเป็นเสี้ยวส่วน
อืม ครับ
เนาะภาษาอังกฤษเรียก compartmentalize เนาะคืองาน
ครับ
ชีวิตแล้วก็อะไรเนี่ยแต่ละส่วนแยกกันนะครับทีนี้พอโลกมันหมุนเร็วแล้วก็ทุกๆอย่างอ่ะมันเหมือนต้องการเราเพิ่มขึ้นทั้งนั้นเลย
ครับ
ดูแลที่บ้านก็ต้องเพิ่มขึ้นพ่อแม่ก็แก่อ้าวลูกก็ฟังเราน้อยลงไหนจะต้อง
ครับ
งานก็แบบมีหลายอย่างเยอะแยะไปหมดเนี่ยครับ นิยายจีนเขาจะบอกว่าโดนห้าม้าแยกสังขารนะครับใครที่อ่านนิยายจีนแบบแขนดึงไปทางขาดึงไปทางอะไรเงี้ยเนาะ
<chuckles> ครับ
เวลานอนเราก็น้อยเวลาออกกำลังกายเราก็ไม่พอไหนจะต้องไปดูแลนี่อีกต้องพาคนนั้นไปโรงพยาบาลมันก็เลยทำไม่ทันสักอย่างหนึ่งครับ
ครับ
เหมือนอันนี้มันเป็นที่มาของคำผมคิดว่าเนาะมันของงานสันทนาการกิจกรรมสันทนาการแล้วเหมือนว่ามันเป็นการที่สนุกแต่ว่าไอ้ตรงที่สนุกอ่ะมันแยกห่างจากอันอื่นเลย ราวกับว่าอันอื่นๆมันไม่สนุกอะครับ
อืม
แล้วก็ต้องมีไอ้สนุกเนี่ยมาคั่นแล้วมันก็แยกจากกันนะครับผมคิดว่างานสุขภาวะทางปัญญาที่มันจะ
ครับ
meaningful เนาะคือที่มันจะมีความหมายเนี่ยมันต้อง
ครับ
integrate รวมผสานเข้าไปในวิถีชีวิตอะครับ
ครับ
งานหลายๆอย่างที่เมื่อกี้พี่หนูพูดไปเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ชวนให้เราว่าอ๋อพอเราทำเป็นแล้วเนี่ย เราสามารถพามันเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตเราได้ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวิร์กช็อปในกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นที่อยู่ในซีรีส์ที่Spiritual
อืม
Journey เนี่ยครับ มันไม่ใช่การสอนแบบที่ขึ้น PowerPoint แล้วก็ใครท่อง
ครับ
มาก็มาบอกได้ แต่มันเป็นงานที่คนที่พาทำอะครับมันอยู่ในเนื้อในตัวภาษาอังกฤษเรียก embody นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปแชร์เนี่ยเขาไม่ได้ไปแชร์
ครับ
cognitive เขาไม่ได้ไปแชร์ความรู้ข้อมูลนะครับแต่เขาแชร์แบ่งปันทั้งตัวของเขาเลยว่าอ๋อเนี่ยเห็นไหมว่าคนที่มันมีความสุขอ่ะ
ครับ
คนที่มันดูแลตัวเองเป็นแล้วก็มีสุขภาวะองค์รวมเนี่ย มันเป็นยังไงอันนี้มันก็เป็นปรัชญาของสสสนะครับว่าเขาว่าต้อง health conscious ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมต้องมี
อืม ครับ
health literacy รอบรู้เรื่องสุขภาพแล้วก็เป็นสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเอง ผมก็เลยชอบความเป็นสสสนี่มากเลยเนาะทั้ง
อืม
HR แล้วก็ทางสำนัก11ที่ดูแลเรื่องนี้ครับที่เห็นว่า
ครับ
เฮ้ย คนทำงานมันต้องกลับมาดูแลตัวเองอ่ะเราต้องเป็นเองเราต้องมีความสุขเราถึงจะไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ว่าคนที่มีความสุขเป็นยังไงการดูแลสุขภาพตัวเองเป็นยังไง
อืม ครับ
ความน่าสนใจของกิจกรรมทำนองนี้ก็คืออย่างนี้ครับมันมักจะมีกิจกรรม
ครับ
direct experience มีประสบการณ์ตรงให้คนมีประสบการณ์ตรงร่วมกันชุดหนึ่งนะครับเช่นดูหนังเหมือนกันนอนแล้วก็รับรู้ร่างกายเหมือนกันหรือว่าไปทำงานอาสาเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับมันไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ
ครับ
process หรือกระบวนการผมแบบพาไปดูหลังจอหลังฉากเนาะหลังฉากก็คือครับเราต้อง prep เตรียมคน ให้เขาอะ
ครับ
มีเครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนรู้ก็คือตัวเองครับเปิดใจเรียนรู้วางของเก่าทิ้งไปไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เข้าไปมีประสบการณ์ตรงร่วมกัน เสร็จแล้วก็มาสะท้อน อันเนี้ยมันจะครบลูปเลยครับว่าอ๋อเฮ้ยไอสิ่งที่เราเรียนเนี่ยมันก็ดีสำหรับเราแต่ว่า
ครับ
เฮ้ยมันมีบทเรียนอื่นๆที่เกิดขึ้นในคนอื่นๆมีทั้งเกิดมีบทเรียนดีๆเกิดขึ้นในคนที่เราชอบมากเลยในออฟฟิศแล้วก็มีบทเรียนดีๆเกิดขึ้นในคนที่เราอาจจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าในออฟฟิศ
ครับ อื ม ครับ
เฮ้ย
เออจริง
มันดีอ่ะมันแบบทุกคนมันได้เรียนรู้แล้วก็เห็นความเป็นมนุษย์ใกล้กันมากขึ้น อันนี้มันก็เลยจะไม่เป็นงานที่แยกเป็นส่วนๆนะครับที่เมื่อกี้คุณพีพูดว่า
อืมครับ ครับ
ทำอันนี้แล้วก็ทำอันนี้แต่ว่ากิจกรรมหลายๆอย่างที่มันเป็นกิจกรรมที่เรื่องพัฒนาสุขภาวะทางปัญญาครับมันทำไปพร้อมกับ
ครับ
พัฒนาความสัมพันธ์ในองค์กร ครับได้
อืม
sense of community ได้ employee engagement ยาวไปถึง
ครับ
productivity แล้วก็ job satisfaction ด้วยมันเป็นงานเดียวกันเลยครับและแบบนี้คน
โอ้
HR ก็จะชอบเพราะว่า ทำงานเดียวได้ตอบโจทย์หลายหลายหลายตัวครับจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่
อืมครับ
HR นะครับ Marketing ก็มาแล้วก็เกิดประโยชน์ แบบ Production Line ก็ได้ครับมันทำให้เข้าใจมากเลยเพราะว่าหลายๆอย่างอะครับหลายๆครั้งอะ องค์กรเนี่ยมันมี leak มันมีinefficiency ความไม่มีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิผลเนี่ยมันเกิดจาก communication ที่มันตกหล่นไประหว่างทางเนาะ
ครับ
แต่พอมาทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันนะครับเฮ้ย
ครับ
manager ก็มาได้ลูกจ้างรายวันก็มาได้แม่บ้านก็ยังมาได้แล้วมันมารวมกันนะครับมันทำให้เวลาเราทำงานอ่ะมันคุยกันง่าย
ครับ
แล้วก็ productivity มันเพิ่มขึ้นสูงมากเลยเพราะว่าคนน่ะรักและใส่ใจดูแลกันมันร่วมเป็นมันมีความเป็นทีมเดียวกันนะครับ
อืม อืม เขาเรียกว่าทำลายกำแพงที่เป็นอาจจะใครสร้างกันมาก็ไม่รู้นะครับแต่พอได้มาร่วมกิจกรรมกันเนี่ยแบบสันทนาการแต่ได้ทั้ง4องค์เลยเนาะกายใจนะครับแล้วก็สังคมและรวมไปถึงปัญญาด้วยนะครับ
ใช่
นี่ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องของ การที่สสสนะครับร่วมมือกับทางเพจมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่เนี่ยออกมารณรงค์เรื่องของการ เขาเรียกพัฒนานะสุขภาวะทางปัญญานะครับคือเหมือนกับว่าเราเจอจุด Optimum นะของตัวเราเองก็คือจุดสมดุลของตัวเองซึ่งกายจิตสังคมเข้าใจตัวเองเนี่ยมันเป็นของใครของมันนะครับ ถ้าหาเจอได้แล้วก็มีความสุขได้เดี๋ยวต้องถามอาจารย์เอเชียนิดนึงนะครับถ้าพี่ๆน้องๆเขาสนใจเนี่ยอยากจะเริ่มดูแลสุขภาพจิตตัวเองแบบง่ายๆเนี่ยมีทิปเทคนิคอะไรไหมฮะที่ให้คนทำงาน
ใช่เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับเอาไป ใช้กับตัวเองได้แบบวันนี้เจอเรื่องไม่ดีมาทำไงดีอย่างเงี้ยฮะ
มันมีหลายเรื่องมากเลยนะครับคือ
ครับ
ผมขายของก่อนแล้วกันนะครับอันเนี้ยเป็นหนังสือที่
ได้เชิญเลยครับผม <chuckles> ยินดีครับยินดี
เป็นเดี๋ยวผมส่งให้ดร.พีไปสัก 5-6 เล่มนะครับเดี๋ยวเอาไปทำ
ครับ
ไปเล่นกับลูกเพจก็ได้นะครับ
ครับ
อันเนี้ยเป็นหนังสือที่ถ้าผมได้ยินมาไม่ผิดเนี่ยก็คือว่าเป็นเล่มที่ขายดีที่สุดของสสส.ของสำนักพิมพ์สุข
ครับ
นะครับเป็นเล่มที่ธนาคารจิตอาสากับเครือข่ายเนี่ยทำแล้วก็มันชื่อคือ DIY Your Heart ครับคือ DIY อ่ะเราซ่อมเราดูแลของเราเองได้แล้วก็ไม่ใช่ไป
ครับ
DIY บ้านไม่ใช่ DIY โต๊ะที่ออฟฟิศจัดโต๊ะคอมอะไรครับแต่ว่า DIY หัวใจ DIY จิตใจของเรา นะครับข้างในเนี่ยก็จะพูดถึงมี8บทหลักนะครับก็คือมันมีช่องทางการเข้าไปดูแลร่างกายจิตใจแบบองค์รวมนะครับ8ช่อง
อืม ครับ
นะครับเช่นการเคลื่อนไหวร่างกายไปวิ่งวิ่งยังไงให้มันไม่ใช่สุขภาพกายแข็งแรงอย่างเดียวแต่ว่าใจ
ครับ
เข้มแข็งขึ้นด้วย มีไปเรื่องของการทำงานอาสาไป
ครับ
สัมผัสกับธรรมชาตินะครับ โดยที่แม้ว่ามี8ช่องครับหัวใจเนี่ย มีอยู่ร่วมกันก็คือเรื่องของการกลับมารับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ง่ายๆตรงไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ดร.พีถามว่าเอ๊ะมันมีอะไรง่ายๆนะผมคิดว่ามันง่ายสุดเลยนะก็คือดื่มน้ำ
ครับ ครับ อุ๊ยยังไงครับอาจารย์
สสเขาก็รณรงค์เนาะให้ดื่มน้ำวันละ8แก้วอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่ว่า
ครับ
คนดื่มน้ำมันดื่มโดยมากมันมักจะดื่มไปข้างหน้าดื่มไม่ได้ดื่มอยู่ตรงนี้ เช่นดื่มให้มันเสร็จๆฉันจะได้ไปทำงานต่อ
อ๋อรีบๆใช่ไหมอาการเหมือนว่ารีบใช่ไหม
เหมือนกับคนล้างมือเนี่ยนะครับเราเนี่ยได้รับการบอกต่อให้ล้างมือเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นพอโควิดมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทุกคนทำก็คือให้ล้างมือ
ค ครับ
ผมคิดว่าคนในโลก 99.99% เนี่ยล้างมือเพื่อจะไปทำอะไรบางอย่าง
ครับ
ล้างมือเพื่อจะไปกินล้างมือเพื่อจะเข้ามาทำงานล้างมือเพื่อที่จะไม่รู้ละเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
อืม
แต่ไม่แทบไม่มีใครล้างมือเพื่อล้างมือเลยอะครับ เราล้างมือใช่ไหม
เออจริงนะ
ใช่ไหม
ใช่ๆเพราะเราล้างมือเพื่อวัตถุประสงค์อื่นหมดเลยอะ
นะครับถ้าเราล้างมือเพื่อล้างมือปุ๊บเนี่ยมันจะผ่อนคลายเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราอ่ะเป็นโมเมนต์ที่เราได้วางเรื่องราวเรื่องความกังวลที่เราแบกมาสิ่งที่เราน่าจะได้ทำแต่ไม่ได้ทำสิ่งที่เราทำผิดไปในอดีตรวมถึงความกังวลที่มันกำลังจะมาในอนาคตนู่นนี้นั้นเนี่ยครับแล้วก็กลับมาอยู่กับการล้างมือ
ครับ ครับ
ไอ้เล็กๆง่ายๆแบบนี้ครับมันมหัศจรรย์มากเลยคนอ่ะมักจะเข้าใจผิดแล้วก็คิดว่ามันยากนะครับเหมือนเส้นผมบางภูเขาครับจริงเส้นผมมันนิดเดียวนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แต่ละคนน่ะมีเส้นทางของตัวเองบางทีเนี่ยคนไปถึงเนี่ยพอเริ่มทำปุ๊บเนี่ยมันปิ๊งแวบเลยอะครับแล้วมันก็เข้าเลยแล้วก็เก็ตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ละคนเนี่ย อาจจะทำปุ๊บเนี่ยอาจจะได้รับประโยชน์เลยก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันมีช่องทางเข้าที่หลากหลายมาก
ครับ
เนาะมีทั้งช่องทางศิลปะช่องทางการเคลื่อนไหวร่างกายช่องทางการทำงานอาสาเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากชวนให้ลองครับเพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย threshold หรือว่าตัวมันแนวกั้นที่จะทำให้เราไปสู่มีความสุขเนี่ยมันนิดเดียวเองขอให้เราได้ลองพอเราได้ลองปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเจอช่องที่มันใช่สำหรับเราเลยก็ได้ครับผม
ต้องถามคุณหนูแล้วแหละว่าเพราะว่าสสสน่าจะเป็นคนกลุ่มแรกใช่ไหมครับพี่ๆน้องๆชาวสสสเนี่ยที่ได้ลองทำแล้วเป็นยังไงบ้างครับ feedback หลังจากที่ทุกคนได้ลองใช้แล้วอะ
ค่ะ ค่ะก็พอดีปี 65 เนี่ยค่ะเราทำโครงการ Spiritual Journey เนี่ยเป็นปีที่2นะคะต่อเนื่องจากปีที่แล้ว
ครับ
แล้วเราก็เอาแบบประเมินเนี่ยค่ะมาทดลองมาให้พนักงานของเราเนี่ยประเมินนะคะ
อืม
แบบประเมินสุขภาพทางปัญญาของคนวัยทำงานในสังคมไทยคือมันได้2มิตินะคะในมิติหนึ่งก็คือตัวเขาเองได้มีการทบทวนตัวเองแล้วก็เห็นสภาวะของตัวเองค่ะว่าเราควรที่จะพัฒนาตัวเองในด้านเรื่องมิติต่างๆอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ ครับ
ในขณะที่องค์กรเองเนี่ยเราก็ได้มีข้อมูลนะคะข้อมูลภาพรวมของพนักงานมันทำให้เราเนี่ย มีข้อมูลที่จะเอามาใช้ในการวางแผน
อื
นะคะเพื่อที่จะพัฒนาพนักงานต่อไปอันนี้เนี่ยสำหรับ
ม
HR เองเนี่ยเป็นข้อมูลที่แบบมีค่ามากนะคะเพราะว่าเรารู้ข้อสภาวะและว่าภาพรวมขององค์กรเราเนี่ยสภาวะสุขภาวะทางปัญญาที่
ครับ
ของคนในองค์กรเป็นแบบไหนนะคะตรงในส่วนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ระหว่างการที่จะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาจัดทำแผน
อืม ครับ
นะคะเพื่อที่จะดำเนินการแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราก็มี เครื่องมือใหม่ๆก็คือกิจกรรมที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากปีที่แล้วนะคะให้พนักงานเนี่ยมีโอกาสได้เลือกมากขึ้นแล้วก็หลังจากที่
ครับ
เราเริ่มเปิดสถานการณ์โควิดที่เราเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ยปีนี้เนี่ยโดยลักษณะเนี่ยเราก็จะมีการปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์อาจจะเดิมเนี่ยเราจัดเป็นลักษณะออนไลน์ปีนี้เราก็เพิ่มมาจัดออฟไลน์เพื่อให้ในแง่ของการมิติทางด้านของการมาเจอหน้ากันในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ผ่าน face to face เนี่ยเพื่อให้มันมีความ เพิ่มในเชิงของประสิทธิภาพของกระบวนการมากขึ้นต่างๆนะคะปีนี้เราก็เริ่มทำให้มันมีความเข้มข้นขึ้นซึ่งในส่วนตัวนี้เองอะค่ะอยากจะเชิญชวนเหมือนกันว่า
อืม ครับ
ถ้าเป็นองค์กรอื่นๆเนี่ยน่าลองเอาเครื่องมือต่างๆเหล่านี้ลองไปทดลองใช้ดูอาจจะได้พบ
<chuckles>
ตัวใหม่ๆนะคะเครื่องมือใหม่ๆของทาง HR เอง ที่จะได้ผล อีกในรูปแบบหนึ่งนะคะในฐานะที่เป็นคน HR นะคะแล้วก็ในบทบาทของ HR เองเนี่ยเราคิดว่าHR เนี่ยมีบทบาทสำคัญนะคะที่จะช่วยสร้างบรรยากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมที่จะเอื้อให้คนทำงานเองเนี่ยมี สุขภาวะทางปัญญาที่ดีซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญนะคะในการที่เราจะมีสุขภาวะด้านอื่นๆแล้วก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่เราจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะคะในขณะเดียวกันคนทำงานเองเนี่ยเราก็มีความสุขในการทำงานนะคะก็จะได้ทั้งวินวินนะคะทั้งองค์กรแล้วก็ทั้งตัวเราเองด้วยนะคะแล้วในมิติของสสสเองนะคะอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะสสสเองเราก็อยากที่จะเชื่อมโยงการทำงานกับหน่วยงานต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสุขภาวะทางปัญญาให้กับคนวัยทำงานนะคะตรงในส่วนนี้เองเนี่ยเพื่อให้เกิดเป็นเครือข่ายนะคะที่จะเชื่อมโยงกันนะคะแล้วก็
อืม ครับ
สร้างการรับรู้นะคะให้คนวัยทำงานเองเนี่ย มี การพัฒนาศักยภาพนะคะแล้วก็การเติบโตนะคะจากภายในสู่ภายนอกนะคะด้วยมิติทางด้านสุขภาวะทางปัญญาอันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะองค์กรต่างๆที่ มีความสนใจนะคะเข้าร่วมมาเป็นเครือข่ายกับสสสนะคะเพื่อที่จะทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันขยายวงกว้างขึ้นไปแล้วก็จะเป็นรากฐานที่สำคัญนะคะทั้งในส่วนองค์กรตัวเองด้วยแล้วก็กระทบต่อสังคมวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนิดเดียวค่ะประชาสัมพันธ์นะคะคือตอนนี้เนี่ยเรามีโครงการที่เมื่อสักครู่ที่อาจารย์พีว่าค่ะ Happy Growth นะคะความสุขกำลังเติบโตอันนี้จะเป็นโครงการที่เราอยากจะเชิญชวนให้ภาคีนะคะหรือว่า
ครับ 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 ครับ
องค์กรที่มีความสนใจนะคะในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของสุขภาวะทางปัญญานะคะลองนำเครื่องมือของเครือข่าย
ครับ
ที่ทำงานร่วมกันกับของสสสนะคะของธนาคารจิตอาสาเองหลายๆที่เนี่ยลองเอาไปใช้นะคะในการพัฒนาคนวัยทำงานให้รู้จักแล้วก็เข้าใจนะคะแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตประจำวันได้นะคะ
ครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับถ้าสนใจเรื่องของกิจกรรมต่างๆหรือว่าแบบประเมินก็ดีหรือว่าการพัฒนาแบบองค์รวมสามารถติดต่อมาได้ที่เพจความสุขกำลังเติบโตนะครับหรือถ้ายังไม่มั่นใจก็เรามีรายการ อีกหลายตอนนะครับซึ่งจะเอาเรื่องราวของกิจกรรมต่างๆที่มาเพิ่มแล้วก็เป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาเรื่องของสุขภาวะทางปัญญาของพนักงานหรือว่าแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนะครับติดตามไปเรื่อยๆครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับเปิดประเดิมตอนแรกนะครับถ้าท่านทุกคนฟังจนมาถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าขาข้างหนึ่งของเราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่แดนความสุขแล้วนะครับกิจกรรมง่ายๆใกล้ตัวแค่นี้อย่างที่อาจารย์เอเชพูดแล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ HR องค์กรต่างๆนะครับ ง่ายๆกิจกรรมที่สสส.ได้มานำเสนอนะครับเราจะช่วยพนักงานให้มีความสุขได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเรายังมีรายการของเราอีกหลายตอนนะครับยังไงก็ต้องขอฝากติดตามด้วยกับรายการ Life Talk Happy Growth ในตอนต่อไปผมจะพาพวกเราไปเจอกับเครื่องมืออะไรดีๆหรือจะพาไปคุยกับท่านใดนะครับติดตามกันได้ในตอนหน้าสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับดรพีขอบคุณครับพี่หนูขอบคุณครับท่านผู้ฟัง